ก็สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่ เอามาให้ชมนะครับ ตัวนี้คือสินค้ามือสองญี่ปุ่น ต๊าปเกลียว M12 เกลียว 1.25 สำหรับต๊าปเกลียวน็อตเบอร์ 17 นะครับ เดี๋ยวให้ดูคมเกลียว สภาพสินค้าคือมันสวยมากครับ ใครที่หาดอกต๊าปแข็งๆทนๆแนะนำนะครับ ดอกต๊าปเกลียวของมือสองญี่ปุ่นแบบนี้จะใช้ดีมาก ใช้กับเหล็กแข็งได้ดีเยี่ยมเลยครับ สภาพสินค้าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับต๊าปเกลียวน็อตเบอร์ 17 ยี่ห้อ YG รหัสจะอยู่นี่นะครับ 12 1.25 YG ใช้งานดีเยี่ยมมากครับ แต่สินค้าจะมีตำหนิช่วงนี้หน่อยนะครับ ช่วงแรกใครที่ไม่ซีเรียสก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าเอาไปตัดออกก็เจียลบหน่อยก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าให้ชัวร์จริงๆก็ใช้แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ 1 ตัว 80 บาทนะครับ 1 ตัว 80 บาท ราคาสุดคุ้มถูกๆครับผม ใครที่หาอยู่ลองดูนะครับ พิกัดอยู่ในคอมเมนต์หรือว่าอยู่ในลิงก์สั่งจะมีรูปภาพสินค้าตัวอย่างให้ดูทุกอย่างนะครับ สภาพสวยมากๆครับ อันนี้คือสต็อกให้ดูสต็อกที่มีอยู่ ทางร้านเรามีของพร้อมส่งในไทยนะครับ สต็อกก็อยู่ในไทยเหมือนกัน หาดอกต๊าปเกลียวมือสองสวยๆทนๆแนะนำก่อนนะครับ นี่คือสต็อกที่ผมมีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูบางส่วนนะครับ สภาพสินค้า สวยมากครับ M12 1.25 ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ